พลังลำแข้งเหลือล้นขนาดนี้ หรือว่านี่จะเป็นคาสโซวารีต่อประมุข ก่อนจะไปดูพลังแข้งสุดแกร่งของเจ้านกคาสโซวารี ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง BESTEAM กันด้วยนะจ๊ะ เห็นพฤติกรรมความโหดของแท้ของเจ้านกคาสโซวารีแบบนี้แล้ว ต้องบอกก่อนว่ามันมีดีกรีที่บันทึกไว้ใน Guinness World Record ว่าเป็นนกที่อันตรายที่สุดในโลกเลยนะ
お前はもう死んでいる。
ถึงแม้มันจะเป็นนกในประเภทเดียวกับนกอีมู นกกีวี นกกระจอกเทศ หรือที่เรียกกันว่านกขนาดใหญ่ที่บินไม่ได้ แต่เจ้านกคาสโซวารีมันจะมีนิสัยดุร้าย ก้าวร้าว ถึงขั้นมีข่าวในเมืองแกรนด์วิลล์ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เจ้าของฟาร์มพลาดตกลงไปในกรงเลี้ยงนกคาสโซวารีก่อนที่จะถูกพวกมันเข้าจู่โจมและทำร้ายจนเสียชีวิต ความโหดของแท้หลงเหลือมาจากยุคไดโนเสาร์ที่มันมีถิ่นที่อยู่ในทวีปออสเตรเลียและในทวีปปาปัวนิวกินี นอกจากนิสัยที่ก้าวร้าวแล้ว ความอันตรายยังมีอยู่แทบทุกอวัยวะในร่างกายของมันเลยนะ เริ่มที่รูปร่างลำตัวที่ยาวได้ถึง 1.8 เมตร กับความสูงประมาณ 160 เซนติเมตร และน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าราวๆ 85 กิโลกรัม ถึงแม้จะไม่มีหางและมีปีกเล็กราวกับว่าไม่ต้องมีก็ได้ แต่ขนบนตัวที่ดกดำเหมือนกับเส้นผมนั้นมีความหนาพอได้ มีความหนาพอที่จะเป็นเกราะป้องกันเวลามีเรื่อง หรือช่วยป้องกันหนามจากพุ่มไม้ที่มันเดินผ่าน มองสูงขึ้นไปบริเวณหัวที่อยู่ตรงหน้าผากปูดๆ ไม่ใช่อาการหัวโนหรือเป็นหมวกกันน็อกแต่อย่างใด แต่มันคือหงอนที่ประกอบไปด้วยสารเคอราทิน เป็นโปรตีนแบบเดียวกันกับที่อยู่ในทั้งมือ เล็บ และขน และเกล็ด หรือนอในสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ซึ่งลักษณะของหงอนบนหัวนกคาสโซวารีเป็นแบบเดียวกับที่พบบนฟอสซิลหัวของไดโนเสาร์อย่างพาราซอโลโลฟัส แลมบิโอซอรัส และโคลีโซแรปเตอร์เลย ซึ่งด้านในของหงอน จะมีลักษณะเป็นโพรงตาข่าย ใช้เป็นแกนสำหรับสร้างเสียงคลื่นความถี่ต่ำเพื่อใช้ในการสื่อสารกับพวกเดียวกัน และบางครั้งตาข่ายรังผึ้งที่อยู่ด้านในหงอนนี้ จะเป็นตัวช่วยขยายเสียงและกำหนดทิศทางของเสียงให้เดินทางผ่านป่าทึบได้ดีอีกด้วย กลับมาดูที่ด้านล่างที่ถึงแม้ว่าจะสั้น แต่ถ้าโดนถีบเข้าจังๆก็ยิ่งกว่าจุก ด้วยกรงเล็บทั้งสามที่เรียวยาวและคมกริบ ซึ่งนิ้วตรงกลางของมันสามารถโตและยาวได้ถึง 10 เซนติเมตร เพื่อเพิ่ม damage ที่รุนแรงและการออกอาวุธของเจ้านกคาสโซวารีด้วยท่ากระโดดเตะ ที่มีความสูงได้ถึง 2 เมตร โดยกระบวนท่าของมันดอกแรกจะพุ่งตรงมาด้วยแรงถีบจากพื้นดิน และระหว่างที่ตัวลอยอยู่นั้นมันยังสามารถถีบและจ้วงกรงเล็บด้วยความแรงได้อีก2ครั้ง เรียกได้ว่า1การโจมตีรับไปเลยทีเดียวถึง3แผลอันตรายสุดๆแต่ค่าพลังความน่าพิศวงของนกคาสโซวารีมันเริ่มต้นจากตรงไข่ของพวกมันมากกว่า หลังจากเสร็จภารกิจผสมพันธุ์ตัวเมียที่มีหน้าที่ออกไข่สำเร็จจะจากไปแบบไม่ใยดี ส่วนตัวผู้ก็จะทำหน้าที่ปกป้องและกกไข่กลมๆสีเขียว มองไม่ผิดครับไข่ของเจ้านกคาสโซวารีจะมีสีเขียวจริงๆนี่คือหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันว่านกคาสโซวารีมีวิวัฒนาการและเกิดมาในยุคที่มีไดโนเสาร์เดินกันให้ว่อน โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยล มีการศึกษาฟอสซิลของไดโนเสาร์สายพันธุ์โอวิแรปเตอร์ ที่ถูกขุดค้นพบในพื้นที่ทางตะวันออกของจีน และได้เจอกับฟอสซิลไข่ที่เป็นสีฟ้า จนกลายเป็นข้อสันนิษฐานว่านกที่ทำรังแบบเปิดเหมือนเจ้านกคาสโซวารีวิวัฒนาการไข่ให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมเพื่อซ่อนพรางตัวและลวงตาผู้ล่าในธรรมชาตินั่นเอง จากค่าพลังการอีโวลูชันเปลือกไข่ให้เป็นสีกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมแล้ว ทำให้นึกถึงโปรเจกต์การพัฒนาผิวหนังเทียมให้กับหุ่นยนต์อย่าง Artifact Skin เลียนแบบการทำงานปลายประสาทของมนุษย์ที่ทำหน้าที่รับรู้และตอบสนองสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นแรงกระทำอุณหภูมิ ความดันหรือสารพิษสารเคมี โดยการกระจายข้อมูลของเซ็นเซอร์บนพื้นผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนจะส่งข้อมูลไปประมวลผลและตีความเป็นผลลัพธ์ออกมา ผ่านระบบ Machine Learning ที่เชื่อมต่อระหว่างมนุษย์ ผู้ใช้งานและหุ่นยนต์ และส่งสัญญาณเตือนกลับมา ล้ำยิ่งกว่าการเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อมเสียอีก ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใน Nature ที่รอให้มาเจอที่นี่อีกเป็นล้าน กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สิ่งมีชีวิตชาว BESTEAM กันด้วยนะ